ชีวิตติดครัววันนี้เจ๊จะมาแจกสูตรเมนูปลาทับทิมกรอบยำตะไคร้ ปลาทับทิมทอดร้อนๆกรอบนอกนุ่มใน ราดยำตะไคร้แซ่บๆโรยด้วยถั่วกรอบๆแบบเข้ากันมาก ปลาทับทิมทอดตัวใหญ่ๆแบบนี้ใช้งบไม่เกินหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเองนะ ใครอยากได้สูตรอร่อยๆแล้วก็ตามเจมาเข้าครัวกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนำเนื้อปลามาแล่ก่อนนะคะ แบ่งเนื้อปลาเป็นสองส่วน คือส่วนเนื้อกับส่วนตัวปลานะคะ ใครซื้อที่ตลาดหรือซื้อตามห้างก็ให้แม่ค้าเขาแล่มาแยกส่วนมาให้เลยก็ได้นะ ส่วนเนื้อปลาแล้วก็เอามาหั่นให้เป็นชิ้นๆเอาเองอีกทีค่ะ หั่นเสร็จแล้วก็นำไปพักไว้ หั่นเนื้อปลาเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะเอาแป้งทอดกรอบมาโรยให้ทั่วๆเนื้อปลา ใช้มือขยำคลุกเคล้าเบาๆให้ทั่วค่ะ ส่วนตัวปลาก็ทำเช่นเดียวกันนะคะ โรยแป้งให้ทั่วทั้งสองด้านเลย เสร็จแล้วก็นำไปพักไว้ค่ะ แล้วต่อไปเดี๋ยวเราจะมาทอดถั่วลิสงเตรียมเอาไว้ค่ะ ตั้งกระทะใช้ไฟกลาง เทน้ำมันลงไปให้ท่วมกระทะ เมื่อน้ำมันร้อนแล้วก็ใส่ถั่วลิสงลงไปทอดในกระทะได้เลย คนคลุกเคล้าให้ทั่ว ทอดจนถั่วลิสงเปลี่ยนเป็นสีเข้มแบบนี้ ได้ที่แล้วก็ตักขึ้นมาสะเด็ดน้ำมัน แล้วใส่จานพักเอาไว้ค่ะ ขั้นตอนต่อมาเดี๋ยวเราจะมาทอดปลาทับทิมกันต่อเลย วางเนื้อปลาทับทิมที่เตรียมไว้ลงไปทอดในกระทะ เราจะทอดเฉพาะแค่ส่วนเนื้อปลาก่อนนะคะ วางไปให้ทั่วๆกระทะเลย ระวังไม่ให้เนื้อปลาติดกัน ทอดไปเรื่อยๆจนปลาสุกเหลืองกรอบได้ที่ แล้วก็ตักขึ้นมาสะเด็ดน้ำมันพักเอาไว้ก่อนค่ะ แล้วจากนั้นก็เอาส่วนตัวปลาลงไปทอดต่อเลยค่ะ ตักน้ำมันราดให้ทั่วตัวปลา ทอดจนเหลืองกรอบได้ที่แล้วก็ตักขึ้นมาสะเด็ดน้ำมันพักเอาไว้ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำน้ำยำตะไคร้แซ่บๆกันค่ะ ใส่น้ำตาลทรายลงไป ตามด้วยน้ำปลา บีบมะนาวเพิ่มความเปรี้ยว ใครชอบเปรี้ยวนำก็ใส่ไปเยอะๆได้เลยค่ะ จากนั้นก็คนคลุกเคล้าทุกอย่างให้ละลายเข้ากัน ได้ที่แล้วก็ใส่ขิงซอยลงไป ตามด้วยตะไคร้ซอย หอมแดงซอย และพริกจินดาซอย แล้วก็คนคลุกเคล้าส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันอีกรอบ เท่านี้ก็ได้น้ำยำตะไคร้แซ่บๆไว้ล่าแล้วค่ะ จะเสิร์ฟปลาทับทิมกรอบลงในภาชนะที่เตรียมไว้ ราดน้ำยำตะไคร้แซ่บๆหอมๆลงไป แล้วก็โรยถั่วกรอบๆปิดท้าย เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ กับเมนูปลาทับทิมกรอบยำตะไคร้ สำหรับใครไม่อยากพลาดเมนูเด็ดๆ อย่าลืมกดติดตามเพจชีวิตติดครัว ไอ จี TikTok ติดคุกกิ้ง และกด Subscribe ชีวิตติดรีวิวกันด้วยนะคะ